สวัสดีครับผม 2 BMW Genius ครับวันนี้ครับเรามาอยู่กับ BMW 7 Series ครับในรุ่นแรกครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลมาพร้อมกับรหัส 740d M Sport ครับความพิเศษของ BMW Series 7 ดีเซลรุ่นนี้ครับ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี Mild Hybrid นะครับที่เอามอเตอร์หรือแบตเตอรี่ 48 โวลต์ครับใส่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลทำให้เครื่องยนต์ได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 3,000 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่ 299 แรงม้าที่สำคัญเลยแรงม้า ซีซีเยอะขนาดนี้ดีเซล 6 สูบนะครับมาพร้อมกับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวแนะนำให้ BMW Series 7 740d คันนี้เป็นรถที่น่าใช้มากๆได้ทั้งขนาดตัวรถที่มีความใหญ่ยาวนะครับแถมยังประหยัดอีกด้วยส่วนอื่นๆครับเขายังมาพร้อมกับหน้ากระจัง kidney grille ครับไตคู่ที่พร้อมกับแสง Iconic Glow บริเวณรอบตัวกระจังเลยครับแล้วก็ตัวล้อเองครับเป็นล้อ M Aero ครับเพื่อทำให้อัตราการสิ้นเปลือง ทำได้อย่างดียิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ BMW Series 7 740d คันนี้ครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยครับ ความต่างเลยครับระหว่าง 740d กับตัวรถ Plug-in Hybrid หรือเป็นรถไฟฟ้าของ i7 นั่นเองนะครับก็คือตัวประตูครับคันนี้จะไม่ได้เป็นประตูออโต้แล้วครับเราคงจะต้องใช้มือเปิดปิดแบบนี้แต่ยังมาพร้อมกับระบบ soft close ครับที่เพียงแค่ปิดเบาๆก็จะสามารถเป็นประตูดูดได้ด้วยและสำหรับภายในห้องโดยสารตอนหลังครับมีความเป็นส่วนตัวมีหน้าจอ theater ขนาดใหญ่ถึง 31 นิ้วแบบนี้ครับกางลงมาและตัวหน้าจอตัวนี้ครับมาพร้อมกับการรองรับความละเอียดคมชัดถึง 8K ที่สำคัญเราสามารถยังเชื่อมต่อผ่านตัว Amazon TV ดู Netflix ได้และที่สำคัญครับตรงบริเวณเบาะหลังครับยังมาพร้อมกับตัว Wireless Charge ตรงนี้ครับเราสามารถเอาโทรศัพท์มือถือวางเพื่อทำการชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วย Wireless ได้เลยแล้วก็แอร์แยกอิสระ 4 โซนพร้อมช่องแอร์บริเวณเสา B Pillar แบบนี้ครับและที่สำคัญครับตัวแอร์เองเรายังสามารถ control ผ่านตัวนี้ หน้าจอตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้เลยและตัวเบาะเองครับทั้ง 4 ตำแหน่งยังมาพร้อมกับเบาะลมเป่าลมเย็นและเบาะอุ่นร้อนทั้ง 4 ตำแหน่งด้านหน้า 2 ด้านหลังอีก 2 และตรงประตูครับมียังมาพร้อมกับม่านบังสายตาเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว ให้ด้วยครับและสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่รับชมแล้วอยากเข้ามาสัมผัสอยากมาดูรถตัวจริงสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ BMW Platino Motor หรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ ได้เลยครับ รวมไปถึงสามารถ walk in เข้ามาที่โชว์รูม BMW Platino Motor ครับ เราจะมีทีมที่ปรึกษาการขายและทีม Product Genius ไว้คอย support สำหรับลูกค้าทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ